เริ่มแล้วการฝึกคอบร้าโกลด์ 2024 ที่สนามบินอู่ตะเภา กองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการจังหวัดระยองพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานเปิดโครงการฝึกร่วมผสมคอบร้าโกลด์ 2024 โดยมีนายโรเบิร์ต เอฟ. โกเดส เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเป็นประธานร่วมในพิธีเปิดการฝึกคอบร้าโกลด์ 2024 ครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีเอกอัครราชทูตสิงคโปร์เอกอัครราชทูตอินโดนีเซียเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้และญี่ปุ่นมาเลเซียซึ่งทั้งหมดประจำประเทศไทยเข้าร่วมพิธีเปิดด้วยทั้งนี้การฝึกคอบร้าโกลด์เป็นการฝึกร่วมผสมทางทหารขนาดใหญ่และมีประวัติยาวนานที่สุดการฝึกหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งกองทัพไทยและกองทัพกำลังสหรัฐอเมริกาภาคพื้นอินโดแปซิฟิกร่วมกันเป็นเจ้าภาพการฝึกในประเทศไทยเป็นประจำทุกปีการฝึกร่วมผสมคอบร้าโกลด์ 2024 ในปีนี้นับเป็นครั้งที่ 43 โดยมีประเทศเข้าร่วมการฝึกหลักจำนวน 7 ประเทศประกอบด้วยประเทศไทยสหรัฐอเมริกาสิงคโปร์อินโดนีเซียญี่ปุ่นเกาหลีใต้และมาเลเซีย นอกจากนี้ประเทศที่เข้าร่วมการฝึกเพิ่มเติมในโครงการช่วยเหลือประชาชนจำนวน 2 ประเทศได้แก่จีนและอินเดียนอกจากนี้มีประเทศที่เข้าร่วมการฝึกเพิ่มเติมในการฝึกควบคุมและบังคับบัญชาคือออสเตรเลีย นอกจากนี้ประเทศที่หมุนเวียนเข้าร่วมกิจกรรมได้แก่ประเทศในโครงการเสนาธิการผสมส่วนเพิ่มเติมนานาชาติหรือ MPAT หรือ MPAT จำนวน 10 ประเทศประกอบด้วยบังกลาเทศแคนาดาฝรั่งเศสมองโกเลียเนปาลนิวซีแลนด์ฟิลิปปินส์ฟิจิสหราชอาณาจักรและบรูไน และเข้าร่วมโครงการสังเกตการฝึกจำนวน 10 ประเทศได้แก่กัมพูชาลาวบราซิลปากีสถานเวียดนามเยอรมนีสวีเดนกรีซคูเวตและศรีลังการวมทั้งสิ้น 30 ประเทศผู้เข้าร่วมการฝึกจำนวน 9,590 นายโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการพัฒนาสัมพันธ์ทางทหารที่ดีระหว่างมิตรประเทศที่เข้าร่วมการฝึกและเป็นการพัฒนาขีดความสามารถในการอำนวยการยุทธร่วมกันและผสมโดยการประยุกต์ใช้กำลังรบในสถานการณ์วิกฤตต่างๆอีกทั้งเพื่อการฝึกใช้ระเบียบปฏิบัติการประจำกองกำลังผสมนานาชาติโดยกำหนดการฝึกหนักระหว่างวันที่ 27 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 8 มีนาคม 2567 ประกอบไปด้วยการฝึกที่สำคัญดังนี้ 1. การฝึกการควบคุมและบังคับบัญชาสำหรับปีนี้เป็นวงรอบการฝึกปัญหาที่บังคับการซึ่งเป็นการฝึกอำนวยการยุทธของกำลังรบขนาดใหญ่เพื่อรองรับภัยคุกคามทุกรูปแบบในทุกมิติได้แก่ทางบกทางทะเลทางอากาศทางด้านไซเบอร์และทางอวกาศสำหรับการฝึกร่วมผสมคอบร้าโกลด์ 2024 เป็นการฝึกบนพื้นฐานของแผนยุทธการและแนวความคิดในการปฏิบัติโดยพัฒนาตามหนทางปฏิบัติที่ผู้บังคับบัญชากองกำลังร่วมผสมนานาชาติตกลงใจเลือกตามกระบวนการแสวงหาข้อตกลงทางทหารแบบนานาชาติซึ่งเป็นผลผลิตที่สำคัญของการฝึกแบบเสนาธิการในวงรอบการฝึกร่วมผสมคอบร้าโกลด์ 2023 ที่ผ่านมา 2. โครงการช่วยเหลือประชาชนได้แก่โครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์สำหรับโรงเรียนในพื้นที่การฝึกจำนวน 5 พื้นที่การฝึกช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติประกอบไปด้วยการฝึกแก้ไขปัญหาบนโต๊ะในหัวข้อบทบาททางทหารในการรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติภายใต้กลไกการตอบสนองในระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติเพื่อเตรียมการฝึกสาธิตซึ่งเป็นการฝึกสาธิตแนวทางในการปฏิบัติ เป็นสถานที่ได้แก่การค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัยการแพทย์ฉุกเฉินการส่งกลับสายแพทย์สารเคมีรั่วไหลและการดับเพลิงของประเทศต่างๆที่เข้าร่วมการฝึก 3. การฝึกภาคสนามประกอบด้วยการฝึกแลกเปลี่ยน CTX และการฝึกภาคสนามของกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศโดยมีกิจกรรมที่สำคัญได้แก่การฝึกปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกการฝึกกระโดดร่มทางยุทธศาสตร์การฝึกอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ขัดแย้งและการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงการฝึกร่วมผสมคอบร้าโกลด์ 2024 นอกจากจะเป็นการพัฒนาขีดความสามารถของกองกำลังพลที่เข้าร่วมการฝึกในส่วนของกองทัพไทยและกองทัพมิตรประเทศโดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการความชำนาญและเทคโนโลยีทางทหารรวมทั้งเพิ่มพูนประสบการณ์ให้กับกำลังกองทัพไทยและกองทัพมิตรประเทศในการปฏิบัติการร่วมและผสมยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการงานด้านบรรเทาสาธารณภัยในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารไทยและทหารมิตรประเทศกับประชาชนในพื้นที่การฝึกและเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยในสายตามิตรประเทศและประชาคมโลกต่อไป นายโรเบิร์ต เอฟ. โกเดสกล่าวว่าขอบคุณกองทัพไทยที่ให้เกียรติในการจัดงานร่วมเป็นเจ้าภาพการฝึกคอบร้าโกลด์ในครั้งที่ 43 นี้และอยากขอบคุณเนื่องจากเป็นการฝึกที่มีความสำคัญอย่างมากในเรื่องการดำเนินการยุทธร่วมกันเพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆโดยเฉพาะในปี 2567 นี้จะมีการบรรจุหัวข้อในเรื่องของไซเบอร์และอวกาศเข้ามาร่วมด้วยและมีโอกาสฝึกร่วมกับมิตรประเทศต่างๆมากขึ้น
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ